ใครตดอ่ะ
มึงก็พูดไป
ไม่ได้จะตั้งใจทำเมนูนี้เลยจริงๆสาบานไม่ได้จะทำยำเลยแต่ว่าเมื่อเช้าอ่ะเดินเข้าไปในครัวเหม็นมาก
เออ อืม เหม็นอะไร
กางเกงในไม่ได้ซัก ไม่ใช่ คือเมื่อวานอ่ะ ซื้อแบบเนี่ยพวกกุ้งพวกปลาหมึกมาแล้วลืมแช่เลยเอามาทำซะเลยรีบทำลองดมมันเหม็นเปล่า
อ๋อ อืมเห็นปะ
มันก็ไม่เหม็นนะ
หรอ <laughs> แล้วทำไมนางเป็นงั้นอ่ะ
พอลวกแล้วก็ไม่เหม็นแล้ว มั้ง
เออ
ดูพี่ดำมันหาที่ถ่ายคลิป ตรงนี้เป็นกองฟาง <laughs> ดูมันเอาเสื้อมาปู <laughs> เป็นหลุมเป็นบ่อบด
ว้าวบรรยากาศดี
<laughs> ดีมากมึงก็นั่งถ่ายคนเดียวเลยสิ อาบน้ำยังมึงอะแต่เช้าอะดำ
โอ้ยมึงไม่ต้องมาอยู่กูหรอกสารแหน่
ถามไม่ได้เดี๋ยวนี้
เออ
แหม เดี๋ยวนี้ถามไม่ได้เลยนะ ตั้งแต่เด็กสองขวบรู้จักอะ
กูยังไม่รู้จักกูเลย
อะไร
โอ้สองขวบพูดมาได้
ยำจ้า
เดี๋ยวมันแตก
ยำเลยเนาะ
เออ อ้าวอีหาเดี๋ยวมันก็แตกออก
ใช้น้ำยำปรุงสำเร็จรูปเหมือนเดิมนะคะ แบบปลาร้าแล้วก็ไม่ปลาร้าวันนี้ก็กินเหมือนเดิมนะคะ
ปลาร้า
ปลาร้า เปิดเทไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มนะคะ ไม่ต้องใส่มะนาวไม่ต้องใส่น้ำปลาอะไรเพิ่มแล้ว กุ้งปลาหมึกก็ไม่ต้องใส่นะคะ เพราะมันเน่า
ใส่
เทลงไปเลย
เออ
ใส่พริกนิดหน่อย
โอ้นิดหน่อยเนาะ
แค่นี้เลย เราก็ใส่เครื่องที่เราเตรียมไว้ได้เลยนะคะ
โอ้ยทำให้ดีนะ
โอ้หนัก
โอ้ย
อืมใครตดอ่ะ
มึงก็พูดไป
<laughs> ยำจะว้ายอุ้ยเกือบล่วง
โอ้ย เออ
อันนี้ของมึง
เอาน้อยๆหน่อยขอน้อยๆหน่อย มันก็น้อยไป
ไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเลยนะคะ ใส่แค่น้ำยำแล้วก็พริกแล้วก็เนี่ยเครื่องนะคะค่าน้ำยำก็สิบเก้าค่าเครื่องแปดหมื่น
อืม ไม่ส่วนตัว
มีหอยแครงอ่ะ อืม
อะไร
อร่อย
อืม
ลองชิมดู
มันไม่มีเนื้อแล้วเนี่ยฟันกูแตกเลยนะ
ให้ดูความน้ำยำ
อร่อยมาก อุ๊ย โดนฟันกูเนี่ย
โอ้
ทำไมอ่ะ
แข็งเกือบขาด
โอ้ มึงเป็นห่วงฟันกูเหอะ
กี่โมงแล้วเนี่ย
อืม
มึงไปรับลูก ไปรับลูกไปเดี๋ยวมันรอ
มึงไปดิ
มึงก็ไปสิ
มึงก็ไปสิกูเสียสละไป
แหมตอนทำทำด้วยกัน ตอนนี้ให้กูไปรับคนเดียว <laughs> เดี๋ยวไปรับลูกก่อนนะคะ เลิกเรียนบ่ายสามเนาะ
อืม
ตอนนี้เกือบทุ่มแล้ว
ยังยัง
ขออนุญาตใช้มือนะคะ
กูไม่อนุญาต
เรื่องของมึง <laughs> อ่ะ ส่งท้าย
อืม
เอาปลาหมึกมันเนี่ย
เคี้ยวไม่ไหว
เดี๋ยวกูเคี้ยวป้อน
ไม่เป็นไร
อืมรังเกียจกูเหรอ
เปล่า
ถ้ามึงไม่รังเกียจกูเดี๋ยวกูเคี้ยวป้อน
ไม่เป็นไร
อืมมึงรังเกียจกูใช่ไหม
เปล่า
มึงรังเกียจกู
เออ จบ